ชาวอุบลยังคงสืบสานประเพณีบุญข้าวสากหรือบุญเดือนสิบประเพณีบุญข้าวสากหรือบุญเดือนสิบเป็นประเพณีการทำบุญที่จัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วและเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์นรกหรือว่าเปรตนิยมทำกันในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเป็นประจำของทุกปีตามประเพณีฮีตสิบสองคองสิบสี่ของชาวอีสานฮีตมาจากคำว่าจารีตนี่แหละครับพี่น้องนะครับหรือว่าจารีตประเพณีสิบสองเดือนนะครับ โดยก่อนถึงกำหนดวันทำบุญข้าวสากก็คือขึ้นสิบสาม สิบสี่ค่ำนี่นะครับชาวบ้านก็จะเตรียมอาหารต่างๆมีทั้งการห่อข้าวต้มนะครับเตรียมหมูเห็ดเป็ดไก่ปูปลาหน้าน้ำข้าวเมาข้าวพองเมื่อนี่แหละครับพี่น้องนะครับขนมหรือว่าอาหารข้าวหวานต่างๆตลอดจนผลหมากหลากไม้เตรียมไว้ถ้าเฮ็ดบุญนะครับพอถึงวันศีลใหญ่หรือว่าวันเพ็งนะครับเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบก็จะนำข้าวที่ห่อนะครับที่ห่อใส่ใบตองหรือว่าใส่ปิ่นโตไปวัดสักก่อนครับพี่น้องนะครับไปวัดไปเฮ็ดบุญยามมื้อเช้านี่ครับไปใส่บาตรนะครับซึ่งก็เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้วและอุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์นรกหรือว่าพวกเปรตนะครับสำหรับ การยายห่อข้าวใหญ่นี่นะครับพี่น้องชาวบ้านก็จะยายตั้งแต่หกโมงเช้าจนฮอดบ่เกินสิบเอ็ดโมงครับพี่น้องนะครับสำหรับช่วงสายๆนะครับ สิบโมงจังซี่ก็จะไปวัดกันเอาอ่าห่อข้าวไปนะครับไปฟังเทศน์ไปเฮ็ดบุญมีการไปเขียนชื่อผู้ล่วงลับญาติพี่น้อง นะครับเอาไปใส่ถาดเอาไปใส่นี่แล้วก็ให้พระ เพิ่นจุดแล้วก็ซักอนิจจาหานะครับจากนั้นก็จะมีการทำบุญกรวดน้ำหลังจากเสร็จพิธีการทางสงฆ์ ก็จะนำเอาห่อข้าวนี่ไปว่างนะครับไปว่างตามถาดที่เก็บกระดูกพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือว่าอ่างกำแพงวัดครับพี่น้องหรือว่าใต้ต้นไม้นะครับนี่คือวัฒนธรรม ประเพณีของชาวอีสานเกี่ยวกับการเฮ็ดบุญข้าวสากครับ
อยู่อยู่ไฮ่อยู่นาก็จ่มอยู่ แม่เจ้าแม่เจ้าก็ เออ เอาหลาจะเอารถใหญ่มา
คันเอามาบ่มีหม่องจอด
เปล่ามาแบบเปล่า